สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีตอนสวยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านเจ้เจี้ยบพี่น้องเอ้ย กำลังซอยหมู ซอยหมู ซอยหนัง เพิ่นขาหมูแต่เช้า เพิ่นก็เจ้ศรีกับจนสวยจังได้มานะคะ อันนี้ทางหลังบ้านเนาะ มาซอยหนังหมูอยู่ไว้เจียวไว้ทอดใส่กินกับตำบักหุ่ง แต่ก็ยังเงียบอยู่ดอก ยังบ่ทันได้มีแขกมีคนมาหรอกพ่อพี่น้อง เพราะว่ามันยังเช้า เพราะว่ามื้อส่งสการก็เป็นมื้ออื่นพุ้นเนาะ มื้อนี้ก็สิมีแต่ในหมู่บ้านเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ในหมู่บ้านน้อยนี่แหละ อย่าล้มนะ อย่าล้มนะ เธออย่าล้มนะ จะเอาอะไรมาเต็ง
ได้อยู่นะ จุกมันเฮ็ดหยัง
อาหารเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะ ข้าวจี่ปาเต้ ทอดหนังหมูเลย เจียว ทอดเป็นตำบักหุ่ง
คืนนี้เป็นยัง
โอ้ย เฮ้ย มันข้ามมันรวมมาทานมีหยังเนาะ มันรวมมาทาน ลุกมา 8 โมง เอ้ย 7 โมง เกือบไก่ ปล่อยงัว
กินข้าวแล้วซุป
แล้วปล่อยงัวผัดกระแลบแก๊บเขาบ่นอน ตื่นขึ้นมาพอ 9 โมง
คือเฮาแห้ง เฮานะว่าสิเมือ เฮาบ่กล้าเมือ เฮาย้านผี
ย่านไปนำเขาบ่
ก็เล่นนั่งเบิ่งเขาเล่นไพ่จนฮอด 6 โมง
เล่นไพ่ เล่นไพ่แล้วก็หัวผู้ใหญ่พ่อย
ท่านสิเมือก็บ่กล้าเมืออีกได้
หัวผู้ใหญ่พ่อยน่ะจะเจ็บใจ
นั่งเงานอนเบิ่งเขาเล่นไพ่
อันก็ได้มาแค่น้อยบ่ยอมทิ่มได้
เล่นก็เล่นกันซื่อๆ นะ
เออ
ขัดเวลาได้แหละ ถ้ามึงอยากจะปากแตก
มาชิมดูแซ่บอยู่
แซ่บ
โอ้ย
แม่นก็มันครับ
ห้าม
บ่ได้กินมันเจ็บกระดูก
มันเข้าเส้นแล้วมันเข้ากระดูกมึงแล้วค่ะเนี่ย ออกไปได้แล้วเพราะ เข้ากระดูกเลย ออกยากอะ
บ่ได้พูด
อยู่เนาะ มันก็บ่กรอบเด้อ อันนั้นใหม่ๆ ก็กรอบ ตีปาเต โอ้ย ตัวก้อนแท้ เดี๋ยวเด้อเฮ้ย ดึงลงมืดแต่บ่กลางเท้ากลางอัน โอ้โห เท่าไหร่
80 โล
เอาใหม่
นักบ่ลงไป
เบาหน่อยคือลายแท้
ว่ามันจะแพง
เบาหน่อยมันจะสาย บ้านน้ำพุ
โล
มานั่นปะ บ้านก็อยู่บ้านดาว ดู บ้านนาดู บ้านปูเป็นทอง
ใช่ชื่อหยัง
มักเด้อ
เพิ่นแล้ว
ที่ว่ามันก็ว่าเรื่องที่อ่านกันมา
ไม่เกี่ยวค่ะ
นี่
โสดค่ะ บ้านนาดู หน้าตาจิ้มลิ้มแท้
ว่านให้มันตึกแฮต่อเสือ
มันยังบ่ตึกอีกบ่ บ่ชวนหมู่ลงตึกแฮนี่เด้อ แก้เสื้อพร้อม ป้าสิถ่ายคลิป สิหนาวเฮ็ดหยัง
สิไปทอดตึกแฮให้ปั๊บ
โซวันแพ็คน่ะ
ทุกคนให้ไปทอดตึกแฮให้ กำลังจะไปช้อนตึกแฮให้เขาแล้ว
เขาแล่นนี้แกบุญบุญ
ขับรถก่อน
เป็นเขาเล่นนี้แต่บุญบุญ
เฮ้ย เดี๋ยวไปที่แล่นนี้บอก เขาลงนี่ก็เรียก
คุณอยู่บ้าง ล่านี่ข่าว
ล่า มันก็บ่ได้คืดหยังหาพาบ่ดอก
เอาน่ะบ่ได้คืดอยู่มึงน่ะคืด
กูก็บ่ได้คืด
มึงแม่นบ่ นะ
กูบ่ได้คิดเลย
ตายสิ ให้ตายสิ
อืม
มึงที่อย่ามาล่าได้นอนจับมือกันซื่อๆอาทิตย์หนึ่ง มันมีหยังเกิดขึ้น
นางเอ้ยกระเทยเรียบร้อยนางนี่
บัดกูบ่เคยผวามากขึ้นแรกก็เรียบร้อยเลย
มา
มันจังสิบ่อยากให้กูเชื่อเนาะได้ บัดจะมูนอนเต็มห้องฟาดเงื้อหน่อยกินนมจวบๆอยู่
ยังว่าเฮ็ดเด้อมันทัดเฮ็ดเด้อ
อย่านอนเกลียดกันอยู่เนาะ
ยังนะแม่
ใส่ละบาง
มันคือน้ำใส่กระจาบ
นะเขาว่าให้ยับเลย ไป
น้ำไขมันมันนั่นแหละ
บักพริกแต่ยังไม่ได้ขวด
นี่เจ้า
นี่เหม็น
แม่นบอก มองใครห้ามมันน่ะมันจะ มันเหม็นเลยอย่ามาใกล้ฉันเลย
แต่ เปิดน้ำล้างมือ
ดมมึงดู
ยังบ่ดมยังเหม็น
เหม็นเลย มันสิดมเลย
ถ่ายมากูนั่ง
บ่มี
เอาโลดเอาโลด
ตัวได้ก็เอาโลด
กดครูขี่นี่
นั่น ก้นกูขี่ก็จะนั่งสาดเด้เปิดตู้อ้างนั่งไก่สักตู้เด้
เสื้อหมูบ่อยากนั่งอะเด้มันเปียกอะเด้
เหม็นอะไรได้ตัวนี้เนาะ
บ่ออกนะ
ห้ามมันบอก
หยัง
อันเหม็นๆนี่ท้ายเบิ้ง
อันไม่คือไผนี่นะ ติ่มเลยนะเฮ้ยหมูขี่มันนี่เพออยู่นี่
เอ้า
หมูขี่ฮุกมันน่ะเอ้ย
ขี่บอก โอ้ย
ชอบจะเน่นเนาะ กินจ้ะ
นี่เด้มันเป็นมืออยู่นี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 ่
ถามเขาดูเขาเสียไว้กินหรือเปล่า
นั่นแม่นทะเลโคกเหนียวมันน่ะ
พกเงี้ยมันละมัน
เบิ่งสิบายให้เบิ่งนั่น
เหม็นดมบางมือมึงดู
โอ้นะ ไปจะมาตัวเสียงเมียงให้ดมก่อนเลย
ดมมึงดูมันเหม็นอยู่ดีเปล่าเดี๋ยวมาซื้อ
เสียงเมียงก็ไม่บ่ตดเลยก็บ้าใจ
ตรงอย่างไง
ช่วยกันดม
ขับไปเอาในไฟอยู่ในนั้นถุงยางง่ายๆนะ อยู่ในกับต้นเท้าเด้อนี่ต้นเท้า ตามเขารถเอา
บอกเลยเขาแต่ตื่น
ตื่น
เป็นบ้า
เด็กน้อยมันเขาไม่ได้นั่น
หากวดเขา เขาจะไล่หาย
ว่านี่กำลังว่าสิไล่สดกับพวกบุญพ้นว่า สิ ย่างปลาเผาเลยสิกินแล้วก็สิไล่สดกันว่า
ผู้ใดลุงพลป้าแตนกับมาบอก ป้าแตนกับมาบอก
ไม่ได้ป้าแตน
ไปชุดดับนะคะ
เดี๋ยวมันจะลุงพลลุงพล
วันนี้ไว้อะไรเธอเท่าค่ะ
นี่เมื่อว่าอะไรกูยังกูทัศน์ตายต่อมึง อะ
ไม่พี
ยังมีดบ่ เออเนี่ยนี่
มันคือจับ
แล้วก็ บอกมากเลยมาจัก จักไปรถจักใส่แซง ทาง เป็นต่ำต่ำ
เครื่องต่ำพวกมากรอบนี่แล้ว
ประกอบตรงนี้นั่นในต้นนั่น
อ้าว ไปปีนเอาบ่ยามสิต่ำใจ
เก็บมาอยู่
ลงหมักน้ำเกิดเกิดเกีย
มาเบิดเลยแหละ
ขาดตกบกทาง
เอาเฮ้ยถุงยางใหญ่ไปถาม
เอาได้ก็มีกระสีห้อม มาล้างหมู
ห่อบ่
เฮ้ยนะใส่ไปเจาะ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  เจาะ แบบใส่ทางน้ำใส่
ลมหมูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย 80 90 โล
มื่อนี้โตนึง มื่อปีเอ็นตอนนั้นไปเอาน้ำอันนั้นไอ้แขกนะตอนนั้นก็
อุ้ยนะบอได้ง่ายนะมัน
โลเท่าไหร่
ก็เดี๋ยว จะไปจ่ายมันจะได้
คือ 65คือด้วย
ปีนี้นะขึ้นแบบ
65เดือน70กว่าเลย74
76
76
อืม
เอามาปัดอีกหนึ่งปักมาปักบ่เบิดเดี๋ยวบ่ดักพักนี้เอ้ยนะป้า
ว่า80ว่า90บ่
โลดจับเลยนะ อย่าว่า
ว่า91โล
ให้หมูเทิกเนาะ เงินทำมัน
ลูกมันน่ะเหม็น
ก็หมูแม่
บ่มีหมูแม่บ่ บ่ได้ไปเอาน้ำแขกคือ หมู อันมีเทพบ่ หมู เอาโทรไปหาเรามานี่
เทิกหน่อย มีสมุละ
เอาน้ำมาแช่บ่
ละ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 
เอาน้ำมาแช่
ว่ามีสมุละละละ
ที่ไปแม่ไปแช่น้ำเออเนาะ
โอ้ยยาวแม่เอ้ยเอ้ยมาทั้งแล้ว ให้ขาของเรา ไปซอยหมูแล้วก่อน
อันตอนใหญ่ๆก็อย่าถาม
ลุงพลน่ะมันน่ะ
ระเบิดระเบิดเฮ้ย
มันจะมีน้อย
เขาเฮียน
คน เอาเด็ก พล ลุงพล ฮะ ถามมันตัว มันจะเข้าโรงเรียนอยู่
เขามาซอยเลือดเขา
มันไม่ฟังนี่
มา เอาแขน
ทอดกรอบๆแป้งตัวทอด
ทำไม
ไม่ได้ทอดกรอบ
มันมีตังซีนมันกระดอกเด็ดแท้
เออเขาสิใส่นี่นะ
โอ้
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้
แค่คือขอบคุณแบบไม่พักซีบอก
เออแบบนั้นแหละให้เฮ็ดนั่นขอบคุณค่ะ
นะตัวนี้มันยังซีนอันนี้ได้พอทอด
อันนี้กับแก้มไปแล้ว
ซีนคาลายมันได้นี่
ต้องกินดอกมะเฟืองของมันน่ะ เรื่องนี้ไปเอามันแก้ว ก็ได้กลิ่นมันเกลือ
ว่านี่
มาอีกเด้อนี่นะ
หลีกเลี่ยงมันจะกิน ตามมาหัวกินเอ๊ะ
ไปต้มผักบอกเปียกเฮ้ย
มาร์คไปหา มาร์คก็พอไหร่ กินแล้วบ่ข้าวน้ำนะมา
เอื้อยข่อยเด้เอื้อยข่อยบ่ได้มาบ่
กินเลยเหรอ
เออลื่นบอก
เที่ยงเลยนะได้เด้อ หานั่นรถตักสบายเด้อ
หาให้กินแต่ว่ากินแล้วแต่ว่า
มาคนอื่นเลย
ว้ายคนอื่นคนอื่นแต่อีนี่คือหาขนมกินแล้วบ่
หาขนม
คนอื่นก็ได้เขาบ่เคยมา
กูยังบ่กล้านี่มึงบ่หาให้กินกูบ่ได้กล้ากินแต่กูยังซื้อกินขนมปะเตะกิน เออ
ก็ว่า
กล้าได้เนาะไอ้พวก
กล้า
มาแต่ทับท่าว่าบุญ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 มิดมึงนั่งเติมเงิมอยู่ แปลว่าบุญมาจากไปไหน
บ่ได้จักที่จักแดดจ้าเอาน้ำมาเด้อ กระตุ้นน้ำ
มันลืมแต่ว่ารักแดดมันน่ะไม้เอาโลด มันลืมรักแดดมันแหละไปไม้เอาโลด
ไปล่างก็นั่นมันเหม็น พูด
ปากเมามือสี่นะถามตกตังนะ ตีนมัน
ถ้ายามาล่ามาติกิน
นี่ ขามันทำลาย คนกำลังมีความรักเนาะนะ มันหยัง คือมันสินอนบิดคืองูกินไก่น้อยนี่แหละ
ยับ ซอยเฮ็ดเพลง พูนเด้ ผู้ก็ซอย ผู้
มันหยาบ หมูเฒ่า
หมู มันบ่ทันเฒ่าเลย
นี่ครับ
จะเอาเนื้อหรือจะเอาหยังน่ะ
น้องบ่แต่งเขาให้เขาเจ้ากินอยู่ใน
ผู้ใด
ซุ่มเฮ็ดหยังแซ่ๆ อยู่แล้ว
เฒ่า
เฮ้ย กินแล้วบ่
แก้วของข่อยแล้วแม่ผมข่อยบ่จักว่าไผไหน
บอกพี่นะเด้นะ แต่งปลาขาวไปพี่ มันก็เยอะกันมันเป็นบ่
เดี๋ยวนี้ซอยซอย
ซอยนำกันเลย
เขาซอยแล้วมีแต่แตกโลด
เนื้อกินนั่น นั่นแก้วกูก็เฮ็ดแล้วแล้ว
ง่ายๆ พี่น้องอยู่ทางครัว แต่ยำบักหุ่งเคยจักไว้คนทางนั้นก็ได้ จนนั้นก็จะพากันไปเขมราฐ ประเทศที่เก็บภาพบรรยากาศสำนีซะก่อนนะพี่น้องเด้อ ใส่เวียกเพิ่นก่อนนะคะ แต่ได้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจกันแล้วกันนะจ๊ะทุกคน ตอนเช้าเพิ่นก็ล้มหมูสักตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง เลี้ยงแขกเลี้ยงคน เป็นพี่เลี้ยงน้อง
แต่งหมองแล้วหมองแต่งขาว
เออ แต่งมึงอย่าเว้าอยู่หั่น นั่งเสมอมอยู่ ห่วย